จะมีเปิดอะไรให้กับทางผู้สื่อข่าวได้ติดตามรับชมกันบ้างคะในช่วงสัปดาห์นี้
ก็ คุณต้นอ้อเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอะไรอยู่นะครับก็คงจะต้องรอสัก 2-3 วัน นะครับถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเดี๋ยวเขาก็จะตอบทีเดียวเลยว่าไอ้เรื่องซื้อวุฒิซื้อตำแหน่งอะไรมันจริงไหมแล้วพวกที่ออกมาเนี่ยเป็นพวกที่พูดความจริงหรือใส่ร้ายเขาบิดเบือนมีใครอยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆก็คงเร็วๆนี้เขากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่
สำหรับตัวของทนายเดชานี่ก็คือเปิดตัวชัดเจนว่าจะรับเป็นทนายความให้กับคุณต้นอ้อ
ก็ยังเป็นเพื่อนฝูงกันนะเป็นเหมือนพี่ชายดีกว่าใช่ไหมนะคนที่ยังรักน้องเหมือนเดิมแต่ว่าอะไรที่ถ้าน้องทำผิดก็ต้องรับโทษรับกรรมไปแต่ถ้าไม่ได้ทำโดนใส่ร้ายเงี้ย ก็ต้องว่าไปหรือว่าถูกใส่ร้ายเนี่ยก็มีการดำเนินการตามกฎหมายไปยังไม่ถึงขนาดจะเรียกว่าทนายอ่ะ เอาเป็นว่าเขามีอะไรก็มาปรึกษาเราเรื่องข้อกฎหมายนะ ครับ
เรากลัวไหมคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งหลักฐานคลิปเสียงซึ่งสิ่งต่างๆคือมันชี้ชัดไปที่คุณต้นอ้อแล้วเรากลัวแบบว่าออกมาช่วยออกมาอะไรเราจะเป็นฝ่ายที่เละเองไหม
คืออย่างนี้คืออันไหนถ้าเขาทำผิดเนี่ยผมก็พูดมาลองไปฟังทุกไลฟ์สดนะก็อันไหนทำผิดก็รับสาภาพไป ถ้าทำผิดนะรับสาภาพแต่ถ้าไหนไม่ทำเนี่ยก็ใช้สิทธิตามกฎหมายไปมีสองส่วน นะครับ
ในส่วนของประชาชนบางส่วนเขาก็มองว่าการที่มาปรึกษาทนายเดชาเนี่ยสิ่งที่ มีความผิดพลาดหรืออะไรไปอาจจะถูกพลิกให้เป็นถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยกับดำให้เป็นขาวอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ยังไงคะด้วยความที่มีความรู้ด้านกฎหมาย
อ๋อไม่มีเลยไม่มีเลยเอาแต่คืออันไหนเป็นคลิปจริงแชทจริงอะไรต่างทำผิดก็ต้องรับตามนั้น นะแม้กระทั่งเรื่องอะไรต่างๆทุกอย่างที่ตามนั้นไม่มีการบิดเบือนสบายใจได้เลยยกเว้นที่มันไม่ใช่ ไปใส่ร้ายกล่าวหาอะไรเขาเนี่ยอันนั้นน่ะก็ใช้สิทธิ์กันไปแค่นั้นเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีการกับดำเป็นขาวกับขาวเป็นดำแน่นอน
ไม่ใช่ผงซักฟอกนะนะครับสบายใจได้คืออันไหนผิดก็ผิดอันไหนที่เป็นส่วนดีเขาก็ว่าไปแต่อันไหนถ้าเขาไม่ทำแล้วไปยัดให้เขา นะเราก็จะช่วยเขาในเรื่องข้อกฎหมายคือตอนเนี้ย มันก็หาคนที่จะไปออกตัวให้เขาเนี่ยมันยากคือเวลาที่เขาตกต่ำมาเนี่ยมันก็ลำบากนะสถานการณ์น้องเขาเนี่ยนะคืออันไหนที่เขาทำผิดพลาดไปเขาก็ต้องยอมรับความจริงจะไม่มีการไปแต่งเรื่องแต่งอะไรขึ้นมาไม่มีขอให้สบายใจได้นะ
ก็แสดงว่าเรื่องที่เขาทำผิดก็คือแยกไป
แยกไปครับ
เป็นเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องที่เขาอาจจะถูกกล่าวหา
ใส่ร้ายเกินจริงเกิน
มีความ ก็ต้องดำเนินการคู่ขนานกันไป
ก็ ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วก็เรื่องอะไรที่มัน เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ว่าน้องเขาจะเปิดไม่เปิดเพราะถ้าเปิดมามันก็ยิ่งยุ่งกันไปใหญ่ นะว่าอะไรใครอยู่เบื้องหลังอะไรทำนองนี้นะครับ
เพราะในส่วนของทางการเมืองเห็นวันนี้หลายๆคนเขาก็เริ่มขุดแล้วก็เห็นคุณต้นอ้อลักษณะคล้ายๆกับแอบอ้างคุยกับคนใหญ่คนโตก็ไปโพสต์ลงว่าคุยกับนั่นนี่ในส่วนนี้เรากลัวไหมคะว่าทางคนที่อยู่การเมืองเขาจะเอาคืนบ้างกลับบ้างในเรื่องของการแอบอ้างอะไร
ก็ไม่เป็นไรก็ต้นอ้อเขามีหลักฐานที่เอาคืนนักการเมืองได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าเขาจะกล้าพูดหรือเปล่าที่ผมบอกนะ นะ นักการเมืองไปเที่ยวแจ้งความแต่อะไรเขาอ่ะเดี๋ยวถ้าเขาแฉบ้างอ่ะมันจะยังไงล่ะ เขาก็ตัดสินใจอยู่ไง
เขาก็มีไม้เด็ดของเขา
ต้องมีสิครับอยู่ดีๆจะไปแอบอ้างคนนั้นคนนี้น้องจะเชื่อไหมล่ะมันเป็นไปได้ไหมล่ะนักการเมืองไม่ใช่ควายนะ นักการเมืองทั้งหลายเนี่ย นะผมพูดแค่นี้นักการเมืองไม่ใช่ควายแล้วต้นอ้อไปเนี่ยจะไปเก่งกว่านักการเมืองหรือ มีหรือแอบอ้างหรือว่า รู้เห็นด้วยกันเนี่ยมันอยู่ที่ว่าต้นอ้อจะกล้าหรือเปล่า เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะ ถ้าโยนขี้มาให้เขามากๆเนี่ยถ้าเขาเปิดขึ้นมาก็เละกันหมด นะเพราะว่าเขาก็ไปอยู่กับการเมืองมาตั้งนานนะครับอยู่ดีๆจะไปหวังเงินแค่เท่าไหร่นี้ 5-6 หมื่นบาทอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะ นะ นะเขาก็ไปนั่งจัดรายการอะไรต่างๆอ่ะแสดงว่ามันก็มีคนที่ให้เขาทำอย่างนั้นหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าเขาจะแฉไหมเขาก็รอดูว่าเล่นเขาหนักไหมถ้าเล่นเขาหนักนะ มาให้สัมภาษณ์ไปแจ้งความไม่รู้ไม่เห็นอะไรเงี้ยทั้งๆที่มันเป็นไงรู้เห็นอย่างเงี้ยสมมตินะ ที่ยกตัวอย่างน้ำจิ้มอ่ะ ถ้าเขาแฉขึ้นมาก็ คนเหล่านี้ก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันอ่ะบอกไม่รู้จักเขามั่งอะไรบ้างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
ส่วนตัวล่าสุดคุยกับคุณต้นอ้อเขากังวลเรื่องการเปิดการแฉนักการเมืองไหมเพราะว่ามันจะมีเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่หรือว่าเรื่องของคนมีชื่อเสียงที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็เกิดถ้าเกิดไล่บี้เขาทุกอย่างแล้วมารุมยำแจ้งความแล้วก็ใส่ร้ายเขาว่าเขาไปแอบอ้างอะไรเงี้ยเขาอาจจะตัดสินใจก็ได้เขาก็ต้องมีอะไรอ่ะมันนะ นะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้แอบอ้างเอางี้แล้วกันอ่ะ
แต่คือประเด็นแอบอ้างนักการเมืองนะคนมีชื่อเสียงไม่เท่าไหร่แต่มันมีแอบอ้างที่สูงกว่านั้นนะคะตอนนี้
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ทำไงใครมีหลักฐานก็แจ้งเลยนะครับนะครับ
น้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้มแล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะแฉคนที่ออกมาแฉด้วยหรือเปล่าก็เดี๋ยวก็ดูนะเขา
ภายในอาทิตย์นี้ไหม
ก็ตัดสินใจอยู่อ่ะอาจจะมีในอาทิตย์นี้เรื่องอะไรไงก็จะดูก่อนนะฮะนะครับเพราะว่าการเข้าไปยุ่งเกี่ยวการเมืองเนี่ยจะไปหลอกนักการเมืองแอบอ้างเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะนะ มีแต่มันอะไรอะ ร่วมมือกันมากกว่าถ้าถามผมนะครับ
เห็นตอนนี้ทนายออกมาพูดเรื่องเพื่อนแทงข้างหลังด้วยเนี่ย
ครับ
นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
มันก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอื่นด้วยคือในแวดวงการเมืองหรือว่าการเป็นเพื่อนฝูงเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำดีทำชั่วเนี่ยถ้าเราเป็นเพื่อนฝูงเนี่ย เขาสาวไว้วางใจคุยกับเราเนี่ยแล้วเราก็ไปเอาแชทเอาคลิปเอาอะไรต่างๆไปแฉคนอื่นเนี่ยผมก็มองว่าไอ้เพื่อนแบบนี้มันก็คืออสรพิษอันนี้ผมพูดในฐานะที่คนทั่วไปนะเพราะว่าเราคุยกับเพื่อนเรื่องผิดกฎหมายผิดจริยธรรมผิดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไว้ใจแต่ว่าเอามาแฉ อะไรทำนองเนี้ยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคนประเภทนี้คบไม่ได้แล้วผมก็ไม่คบด้วยแล้วถ้าคุณหักหลังเพื่อนคุณก็ต้องหักหลังทุกคนเนี่ยใครจะไปชวนคุณเข้าแก๊งคุณก็หักหลังหมดเพราะเวลาเราคุยกับเพื่อนฝูงบางทีมันก็คุยเรื่องที่มัน ผิดกฎหมายบ้างนินทาเจ้านายเมียน้อยเมียหลวงเรื่องอะไรต่างๆมันเยอะแยะมันก็ไม่ควรเอามาแฉไง นะไล่ลักษณะนี้มันไม่ใช่แฉเพื่อชาติเพื่ออะไรหรอกมันแฉเพื่อตัวเองแข่งแย่งกันเป็นใหญ่ในมูลนิธิอะไรก็แค่นั้นแหละ กูมาอยู่กูก็น่าจะได้แสงแต่กลับไม่ได้แสงก็น้อยเงินก็น้อยอะไรต่างๆมันก็ทำให้มันเกิดมีปัญหาเรื่องราวไม่ใช่เรื่องระดับชาติเลยนะ เรื่องนี้เพียงแต่ว่าคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันเป็นต้นอ้อ เป็นบุคคลสาธารณะเป็นคนที่มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมันก็เลยเรื่องมันดังนะครับแต่ก็ว่า ต้นอ้อก็ต้องตัดสินใจว่า จะแฉกลับไหมนักการเมืองอะไรต่างๆที่บอกไม่รู้จักเนี่ยจริงหรือเปล่า นะใครๆก็ไม่รู้จักต้นอ้อเลยนะ มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็ได้ข่าวนักการเมืองก็ขอร้องไม่ให้เขาพูดไงเขาก็เลยพูดไม่ได้เอาบอกตรงๆก็ได้ เขาอยากจะพูดนะเขาอยากจะแถลงข่าวตั้งหลายวันแล้วแต่ก็ไม่อยากให้เขาพูดไง นะโทรไปบังคับให้เขาโพสต์ขอโทษอย่างเงี้ยเป็นไง ฮะ บังคับให้เขาขอโทษ โพสต์ขอโทษพี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย สถานการณ์เขาลำบากเขาไม่ใช่ว่าบางคนบอกเอ้ยทำไมไม่เคลียร์ตัวเองอ่ะมันจะเคลียร์อะไรก็มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาบอกว่าเฮ้ยมึงต้องขอโทษกูนะโพสต์ไปก่อน เดี๋ยวจะไม่เอาเรื่องพอโพสต์เสร็จปุ๊บไปไงแคปอันเนี้ยไปแล้วก็ไปไงเอาไปแจ้งความอย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ จะให้พูดมากกว่านี้ไหมล่ะเดี๋ยวมันจะอยู่กันไม่ได้อะนะครับ เนี่ยก็คืออย่างเงี้ย เขาว่าอยากจะออกมาแฉตั้งหลายครั้งแล้วโทรมาหาผมก็นั่งร้องไห้ทุกครั้ง จะเอาไงดี นะพี่เดจะเอาไงดีเขาโทรมาหาหนูบอกให้โพสต์ขอโทษเขาเอาชื่อเขามา โพสต์ขอโทษว่าเขาไม่เกี่ยวทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเขาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเรารู้อยู่แก่ใจอ่ะ เพราะอย่างต้นอ้อนมันก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มึงจะไปทำอะไรได้ขนาดนั้นน่ะนักการเมืองนี่มันเคี่ยวลากดินทุกคนเนี่ย นะ อย่างต้นอ้อจะไปหลอกไปอ้างอะไรเข้ามามันยากอ่ะก็บังคับให้โพสต์ขอโทษพอโพสต์ขอโทษเสร็จก็เอาไปแจ้งความพอแจ้งความสักพักมาคนนี้ก็ไม่เกี่ยวพอโยงคนนี้ก็ไม่รู้จักไม่อะไรต่างๆ แถลงกันเต็มไปหมดเลยทั้งๆที่ความจริงมันเป็นยังไงนะมันอยู่ที่ต้นอ้อจะพูดไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเขาไม่กล้าพูดก็ไม่ใช่อะไรก็มีคนแบบนี้คอยขู่คอยอะไรเขาอะแล้วอยู่ได้ไหมล่ะกรุงเทพบ้านเบิร์ดอะไรอยู่ได้ไหม ก็ต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอะ เนี่ยก็คือเรื่องราวไงบางทีเราฟังเราก็คิดว่าเขาไปอะไรอย่างนั้นใครเราอยู่ดีๆไปเอาบัตรเข้าสภามาขาย 60,000 มันถ้าเขาไม่อนุญาตมันจะเอามาได้ไหมล่ะ ฮะวุฒิเวิร์ดอะไรเนี่ยมาจากไหนจะใครล่ะ นะแล้วคนไม่เกี่ยวข้องแล้วจะเอาเลขบัญชีไปโอนเงินไหม ฮะไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเลย นะเป็นนักการเมืองแต่ว่าเอาเลขบัญชีไปให้โอนเงินซื้อวุฒิอย่างเงี้ย ไม่ได้ส่วนแบ่งเลยเป็นไง ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ แล้วก็บังคับก็ไปแจ้งความแล้วก็กันตัวเองกันหมดเห็นไหมดูประจำวันนี่ว่าเน็ตอ่ะ จะให้พูดถึงขนาดนั้นไหมล่ะ
ก็แสดงว่าถ้าคุณต้นอ้อเปิดจริงๆแล้วเนี่ยเละแน่นอนใช่ไหม
ก็ต้องเละหมดอยู่ที่ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาไอ้ทุกวันที่เขาไม่ออกมาพูดมันก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเมืองก็ไปข่มขู่เขาไง
แต่เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมาพูดใช่ไหม
ก็แล้วแต่เขาก็ต้องนั่นอยู่ว่าคนพวกนี้จะทำเขาขนาดไหนจะไปให้มีที่ยืนเลยไหม
อืม
เขาไม่รู้ไม่เห็นเลยไงแล้วทำไมต้องจูงมือเขาไปแจ้งความล่ะ ฮะไปสองคนเลยพี่ไม่เกี่ยวแล้วทุกวันนี้ก็บีบเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะบังคับให้โพสต์ขอโทษโพสต์ขอโทษเข้าทาง ก็โง่พอโง่เสร็จไปโพสต์ ก็เอานี้ไปก็ไปแจ้งความ สักพักก็ จูงมือให้ไปโรงพักอีก ไม่เกี่ยวอีกเงินทองอะไรต่ออะไรนะ บีบเขาถึงตอนไหนล่ะ นะเขาก็เหมือนเบี้ยตัวหนึ่งของการเมืองพอเขาไปยุ่งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย นะพูดไปเดี๋ยวเขาก็อยู่ไม่ได้
อืม
และอิทธิพลมันน้อยๆที่ไหนล่ะคนที่เอ่ยชื่อมาเงี้ยแต่ละคนตำแหน่งอ่ะ
อืม
มันตำแหน่งเล็กที่ไหนแล้วแต่ละคนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็ให้เขาไปแจ้งความอีกแล้ว เริ่มจากโพสต์ขอโทษก่อนเข้าทางแล้วเอามึงก็เอาเนี่ยไปแจ้งความจับมัน นะสักพักก็ไอ้คนนี้ก็ไม่เกี่ยวทั้งๆที่มึงก็เรียนกับเขามานะรู้จักเขามาอะไรมาบัตรเบิดต่างๆมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปซื้อขายกันง่ายๆเนี่ย
อืม
นะสักพักก็พาเขาไปจูงมือไปโรงพักอีกแล้วเห็นนะ พี่ก็ไม่เกี่ยว นะเธอต้องไปแจ้งตำรวจแล้วก็บอกว่าอะไร เธอยืมบัญชีอะไรเอาบัญชีของพี่โอนเงินอย่างเงี้ย เขาอยากไปไหมล่ะ ไม่ไปแล้วมันจะเจออะไรอ่ะ ถ้าไม่ไปอ่ะมันจะเจออะไรก็เนี่ยนี่คือเรื่องราวที่พูดสั้นๆแล้วกันนะ พอแล้วนะ
แต่ตอนนี้ก็คือ
เอาตอนนี้
ไม่รู้
เริ่มสั่นแล้วนะ
คือเป็นน้ำจิ้มแล้วนะแทบจะเปิดหมดแล้ว
ขณะนี้น้ำจิ้มนะ
ก็นี่ไง
นะตอนนี้
ก็คิดดูว่าอยู่ดีต้องไปลงประจำวันนะเนี่ยบัญชีนี้นะต้นอ้อเป็นคน ให้เอาบัญชีของพี่นะเดี๋ยวพี่ก็จะโอนเงินคืนต้นอ้อนะทำไมมัน แล้วทำไมเขาต้องไปลงประจำวันนะไม่ได้ไปลงประจำวันคนเดียวไปลงประจำวันคู่อะทำไมเขาต้องไปล่ะแล้วเขาไม่ไปเขาจะอยู่ได้ไหมจะมีชีวิตอยู่ไหม
อืม ข่มขู่หนักจนถึงจะเอาชีวิตเลยเหรอ
ไม่รู้หรอกผมพูดแค่นี้พอแล้วนะ ก็ถึงบอกว่าบางทีเวลาเราดูอะไรต่างๆเราก็ต้องดูหนังมันจบทุกตอนแล้วก็ฟังแต่พวกนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่ แย่งแสงแย่งกันเป็นใหญ่ในมูลนิธิ เพราะมูลนิธิมันมีแสงทุกคนก็เข้ามาแล้วก็หักหลังกันแค่นั้นนะแต่ลึกๆมันก็เป็นอย่างนี้ พอไปพาดพิงนักการเมืองเขาก็ต้องบีบต้องขู่ทั้งนั้นแหละ แล้วเขาจะพูดยังไงให้เขามาพูดแล้วพูดแล้วตายแล้วใครจะรับผิดชอบเขา